สวัสดีครับ นี่เลยครับ น้องหญิง
สวัสดีค่ะ
น้องบอสหาหน้าไม่ได้หรอน้องบอส
นั่งกันมาเลย
สวัสดีครับเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเดียวงาม
มาดีกันมารถมาคือปะนิงหันหน้ามาทาง
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ
นี่ครับ
ดึงพ่อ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 เย้
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ได้เยอะ
อันนี้สาอยู่นะนะครับ นี่สามในบ้านครับ
โอ้ยจริงกับมันอย่างนี้ไงดู
แม่วายไพ่ตัวเนี่ย
ดูมันอย่างนี้
นี่เสียวไปจี้ครับไปเผา
มันจะคน
กินข้าวเที่ยงครับ
คนคนนี้ไอ้คนรู้เขียวว่าเดี๋ยวนี้นะที่ไม่ขาด
ครับเราไปเบิ้งกันครับ อันนี้ปูนูครับ ปูนู
พ่อ
พ่อครับ นี่ครับ ฮาวานซิด ตกใจไม่แล้วครับไม่แล้วไม่แล้ว เอาอยู่บ่ เอาบ่เอารถ
เอาไม่ใช่ว่าคู่ยากิน
เอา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 
มีแต่ใส่นี่
เอารถมูน้อยเขาบ่ตัวกับขังไว้ได้กินดีก็ได้เด้
ต้นต้น ต้นใหญ่เอาบ่ได้
เอารถเอารถ
เอารถเพิ่นได้กินน้ำตั้งแต่เพิ่นได้เพิ่นกินน้ำตั้งแต่เด้อ
เอาไปขังไว้ก็ได้นะ
ครับได้ครับ
มันบ่ได้
เพราะว่ามีตัวน้อยตัวใหญ่เขากินก็
วิแต่ในห้องมังลาพูดแล้ว
ไม่ใช่แม่ระบอดระบอด
หมุนหมุน หมุนหมุน หมุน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  มันเนี่ยมันขึ้นอยู่ด้วยว่า
ไม่ไม่ใช่มันบ่ทันสมอยู่
เนี่ย
รอรอให้มันสมก่อน
เปลี่ยนเบิ่งเบ็ด
มันจม
เบิ่งทุนน้ำ
โอเค คันอยู่ทางใต้สิก็เป็นตาให้มันมาตกน้ำอยู่ดอกคันมันอยู่ทางใต้นี่เขาเลยหลามมา
นี่ครับ
เรื่องเขียวมันไม่คือ
ไปแล้วค่ะจมแล้วค่ะ
อืมอืมอืม
โอ้โห
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอ้
นี่นะครับ
ห้องมังลาว่าท่านปิดตะเกียนน่ะดิปลาน้อยกินนี่
มันดินดีมาก
มาดิน
ใส่นี่ <laughs> ตามมัน
โอเค อืมปูกับปูปูปูนี
เอ้ยเอ้ ยตัวน้อ่ ย
บ่ใหญ่ว่ะ
ลูกปลาพันปลาครับ ลูกปลาพันปลา
บ่ใหญ่ว่ะตัวเด็ดปล่อย
บ่ทายบอดบ้างอ่ะ
อันนี้ปล่อยค่ะ
เอา
เฮ้ย ใส่บอลบ้าง
เอาบอด
น้องบอสได้ยังบ่
ทายบอดบ้างเนี้ยอ่ะ
น้องบอสชูมือดูน้องบอสอ่ะ
ชูมือสองนิ้วลูก
น้องบอสได้ตัวแล้วลูก
เอ๊ะตัวไป
บ่ทันได้อยู่
น้องบอดได้สามตัวแล้วเด้
ว่าตัวก้อนนั่นดิ
ฝนตกลิ้นเลยเนี่ย
นี่ผมผมก่อนเลย
ฮะ
ยังแม่ยังบเรียน
ผมก่อน
เนี่ย
จ้า
ไปนุ่มมันเนี่ยเดี๋ยวเป็นเสีย ยังมันลิ้นยังมันลิ้นคันบ่ได้เลยกลับไปแบบนั้น
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจมแล้วมิดเลยขึ้นมาอีกแล้ว
เอ๊ะ
ลูกปลาพันปลาครับ
ไม่ไม่ใช่แม่เดี๋ยวเราบอดปัดซับปันนี้ก่อน
ทำไง ป้าไปได้ลูก
เนี่ยแบบนี้
พ่อมงสิโทษ
มีแต่ไซส์
แม่มึง
small
ดูปูครับดูปู
พ่อมงโทษมาเสียหลังเหรอ โทษมาวางไหน
โอ้เชียงเรียเสีย
ยังนิ่งอยู่ครับยังนิ่งอยู่
วางไหนล่ะ
จมแล้วแล้วจมแล้วเอา
จบจบพ่อ ไอ้ไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาเอาเอาไอ
ได้
ลูกปลามาอีกแล้วครับ ลูกปลาพันปลา
มึง
นี่ครับ
โอ้อันข้อหม้อนั่นจมยังค่อยกินติเอง
เนี่ยมันกินเลยนะแม่ของนิ้ง
เอาเจ้าไหนเจ้าหู
อืม
เอาเงียลงมันบ่ลงสุดไงแม่มันหงายคือมันตอดกินอยู่
อืม
ปาเนียง
กำลังเผา
ปาเนียง
ย่างอร่อยอร่อยครับเนื้อหวานกล้วย เทียบส้มตำครับ
อ่ะเห็นปะ
เฮ้ยนี่นี่เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้
เออตัวนี้
โอ้ยกล้องโอ้
เออสวยวะ
บริการถึงที่
ตัวนี้สวยวะ
เต็มกล้องเลยครับ
ตัวนี้สวยดีวะเนาะ
โอ้งามอ่ะใหญ่พร้อมวะ
ของว่าจีอยู่ของของว่าจีถือตอนไหนนะฮะ
ตัวนี้งามวะ นี่มาช่วยหมูกับไอ้น้องเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ของวัดสิติตอน
นี่
จ้า
ไหน
ช่วยหมูกับไอ้น้องเนาะ
จ้า
มาตกกินมันหลายอยู่แล้วยัง
โอเค
ถ้าจะไม่กินอยู่นะทั้งน้าก็บ่
โอเค
สวยงาม
มาเลย
ได้เฮ็ด
สวยงาม
ทั้งน้าเดือนใหม่กันเนี่ยก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ มันยังรู้เฮ็ดยามใด
ของป้านี้ของว่าจีถือจึงคิดได้ตอนไหนอ่ะ
อืม
ของน้องบอสถ้าเอาตัวใหญ่ๆครับ
ยังบ่ทันมาเป็นไง
ตัวหาโลประมาณนั้นนะลูก
มันเด้ห้องบางห้องหลาผู้ห้องรองเงินเนี่ย
พอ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 ปูมาอีกแล้ว ข้างมันเดี๋ยวมันเดี๋ยว
แม่หมาไผ
มาผู้ใหญ่บ้าน
เฮ้ย อยากกินปลาเหรอ
ได้เก่าแล้วเนาะ
ไปแล้วไปแล้วอืม
ว้าย
ยังไงวะ
ว้าวว้าวติด
มันสิกินลูก
ตัวหน่อย
ป้าดบักฮุงปลูกแล้วหลายบ่ยัง
พอชัวหันหนามดูพอ อืม
พอที่กิน
<laughs> กลับมากันนะ
จำปาเหมือนหนุ่มโรงงานบ่ค่ะ
ปลาป้าเนียงบอสขอลงไปข้างล่างเนี่ย
โอ้ได้เงี้ยไปแล้วบอดได้น้องกับบอดเอ้ยได้เงี้ยไปรอบป่าแล้วป่า
หืม อืม แค่กินกันแล้วได้แหละปิ้งกินกัน นี่เด้อคันตกได้ อันนั้น
นี่ครับ
ตัวเล็กแน่เลยจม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 ขึ้น
มันเขาเอามาข้างไว้ เขาให้ข้างไว้พี่นะ
โอ้ชิจับ
ขึ้น
จบเยอะจบแล้วครับจบแล้วจบแล้ว
จมเอ้ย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 
อัดเข้าไปเอ้ยเอาวะ
เอาโลด
เอารถหนึ่ง
ตกไปสู่ยา
ตัวตัวนี้แซ่บอยู่
พุ่งเขียว
งาอะไร
พุ่งเขียว
ครับครับ
ลอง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 ยกเฮียบางนู่นเหมือนไป
อืม
มันสิจะหยัดแล้วยัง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 
นี่ครับ
ปลาน้อยกินเบิดแล้วตัวนี้ก่อน
หลิวล้วนๆเลยครับเนี่ยครับ อยู่สาน้าเจ้าของครับ
ปลาเนี้ย
ปล่อย
บ้า
โอ
รอบตัวอุ้ย
ดอง้
พ่อพ่อตัวนี้อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตัวใหญ่วะ
ของบ้านที่ถือตอนไหนอ่ะ
เอาพอโชว์จากบาทดูย้ำมาใกล้ๆย้ำมาอีก
เฮียหมดเร็ว
ใส่หัวพญานุอ่ะ
ย้ำมาใกล้ๆย้ำมาอีก
พุ่งเขียวเฮียเบิดเร็ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
พุ่งเขียว
ครับครับครับเดี๋ยวป้านิงแค่หายเดี๋ยวป้านิงแค่ให้
พุ่งเขียว เดี๋ยวเขียวเดี๋ยว
โอเค
น้องบอสน้องบอส
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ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 
เฮียหมดเร็ว
ครับครับ
โอ้ย
เฮีย
โอ้
ครับ
เฮียเฮียเฮีย
ยพอได้พอกินเลย
ปะนิงเฮียหมดเร็ว
ครับ
ขอของปะนิงไม่
พอไป
ครับครับ
เร็วอ่ะ
ได้หลายดอกเฮ้ยหลายอยู่ปะเนี่ย
เขาอยากให้มาตกกินดีกว่า
นี่ครับ สระ
ไงมันจะได้เงี้ยตกนะ
สระเจาะน้ำเลยครับเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวป้านิงใช้ให้
ฮะ
เจาะน้ำโซลาร์เซลล์ครับ เปิดไฟกับแลนน้ำกับไหลเลยครับ
เดี๋ยวก่อน
จักหมื่นเนี่ยพอจอเลย
ว่าถึงเที่ยงออกมาก่อน
เฮ้ยพอ
เที่ยง
รวมขุดอีกจักหมื่นทั้งเจาะทั้งอย่าง
เอามา
เหยียบหกหมื่นน่ะไหน
หกหมื่นละ
ตีไปหกหมื่นนะครับ
เออหกหมื่นนั่นน่ะอันนี้ก็
หกหมื่นละ
ทั้งสระทั้ง
สองหมื่นห้า
เอาเอาดีๆมาสิเกี่ยวปะนิน
โซลาร์เซลล์ทั้งท่อน้ำทั้งปั๊ม
หกหมื่นนั่นแหละนั่น
หกหมื่นครับ
จอหาใส่เสียนั่นเป็น
ยาบอกว่าหกหมื่นครับ
สามหมื่นหก จอ
รวมทั้งหมดหกหมื่นครับได้ตรงนี้ครับ
ได้เบิดทั้งสาทั้ง
ทั้งสาทั้ง สาที่ลึกสามเมตรครับ
มันบ่ลงมาเหรอ
กว้าง กว้างเท่าไรพอสามสิบป่ะเนี่ย
นี่ กว้างกว้างยี่สิบกว่าหรือยี่สิบห้านี่
กว้างยี่สิบห้ายาวสามสิบ
แล้ว เออ
อันสองอันสองหมื่นเขา
ปลาน้อยปลาน้อย
สาน้อยครับ
เขาบ่ได้ยาวกว่านี้เด้ อันสองหมื่นบ่ได้ยาวกว่านี้
ปนี้เดือกไปทางนั้นน่ะ เดือกไกลๆเลย
เอาไม่บดหรอบด
ฮะ
เนี่ยเหรอ
อืม
ตกอยู่บ่ ตกอยู่เหรอ
อันเป็นกูสามหมื่นใช่เนาะเจ้า
มันมันโดนระบัง
อืม
มันสิยาวกว่านี้
มันร้อนแล้ว
ผมคือประยุทธ์
คุณเป็นกว้างทั้งที่บ่เมีย
มันยาวอันทั้งนั้นนะ
เอาเท่าไหร่ยาย
พอดีแล้วเนี่ย
ที่
เวลากินปลากินยาก
บ่เวท
ผมว่าผิดคือคนอะไรวะฮะ
บ่เวทกับบ่เวทกับบ่งาม แล้วนี่จกสา
เปิดเอาไว้ที่นี่จักหน่อยหนึ่งพองามเลยเนี่ย
หัวใส่
เปิดเอาไว้ทั้งข้างเนี่ย
สมเงินเขานะ เจ้านี่คือจกสางามนั่นเขาว่า
เขามืออาชีพก็ปะ
อืม
เหงือปากยำสมอมอยู่ครับปลาครับ
โอ้ขนาดนั้น
อู้ตัวน้อยๆครับบัดนี้
ไม่ใช่มันเกิดได้หรอ
พอปล่อยซะตัวนี้
อันมันเอาอันหัวอาหารบ้านเนี่ยเบิ้งบ่ได้เลยเนี่ยเต็มน้ำอยู่มัน
กลับกันแล้วค่ะ
กลับแล้วครับ ลมแรงครับอยู่อยู่ทุ่งนาต้องกลับไปกินที่บ้านครับ
เอ้ยดูทางค่ะ อุ้ยอุ้ย โอเคค่ะไปเจอกันที่บ้านค่ะ
โอเคครับ ครับผม
ครับผม
อืม โลโลครับโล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 
ให้ลูกปลาพันปลา
นี่ครับ
คนย่างปลา
<laughs> นะครับอันนี้สุกไปชุดหนึ่งแล้วครับ นี่นะครับ อืม โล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 ครับโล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 
อืมเหลืองเหลือง
โอ้พุงบินตำพุงบินตำ
นี่เขานี่ล่อปลานี้
จ้ะ
นี่ล่อปลาในโคตรงในตู้เย็นไว้ติ
มัดปากดีๆพอพอเอาถุงอีกถุงนึงก่อน
นี่นะครับ โอ้โหครับย่างปลานิล โอเคครับเดี๋ยวไปรอกินพร้อมกันนะครับ